สวัสดีครับ สวัสดีครับเด็กๆทุกคนอาจารย์โต้งนะครับ วันนี้อาจารย์นำสาระดีๆมาฝากนะครับ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับควอนตัมคอมพิวเตอร์นะครับ ข้างหลังนะครับที่นักเรียนเห็นอยู่นะครับ เป็นชิปจากควอนตัมคอมพิวเตอร์นะครับ ที่ผลิตที่ประเทศจีนนะครับ เป็นข่าวโด่งดังมากในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็จะเห็นว่าจีนได้พัฒนาตัวเองขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับ และถ้านักเรียนจำได้นะครับ อาจารย์จะพูดในคลาสเรียนเสมอว่า นะครับการแข่งขันโอลิมปิกวิชาการนะครับ มีความสำคัญเป็นอย่างมาก เป็นตัวชี้วัดว่าประเทศต่างๆในโลกนะครับ จะสามารถพัฒนาแข่งกันได้อย่างไรบ้างนะครับ นักเรียนก็จะเห็นว่านะครับจากสถิติที่ผ่านมาตลอด ช่วงระยะเวลา 20 ปีที่ผ่านมา นักเรียนจากประเทศจีนนะครับครองอันดับหนึ่งนะครับทางด้านโอลิมปิกวิชาการทั้งคณิตศาสตร์ ฟิสิกส์นะครับ และวิชาอื่นๆนะครับ แม้กระทั่งคอมพิวเตอร์เองนะครับ ผลจากเมื่อ 20 ปีที่ผ่านมานะครับจึงส่งผลจนทุกวันนี้ เนื่องจากจีนได้ผลิตนักเรียนที่เก่งมากๆออกมานะครับทำให้เขาพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว ในประเทศไทยเองก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ากัน เพราะว่าเด็กไทยนะครับก็ติดอันดับ 10 ถึง 14 ในช่วง 10 กว่าปีที่ผ่านมานะครับ จาก หลายร้อยประเทศนะครับ ดังนั้นก็จะเห็นว่าเด็กไทยก็กำลังเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ranking พวกนี้นะครับเป็นตัวชี้วัดได้ว่าประเทศของแต่ละประเทศนะครับกำลังก้าวเข้าสู่การพัฒนา อย่างมั่นคงในอนาคต ดังนั้นนะครับก็ แอบบอกนักเรียนนิดนึงว่าอย่าประมาทนะครับ ประเทศจีนแล้วก็ เปิดใจกว้างว่าเทคโนโลยีทุกวันนี้นะครับ จีนไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ